ปีใหม่นี้
จะเข้าดาวที่ไหนดี
ลองนึกถึงตุรกีสิครับ
เฉพาะเดือนธันวาคมหน้าหนาวนี้สุดคุ้มเริ่มต้นเพียง สามหมื่นนิดๆ
จะไปเที่ยวไหนทำอะไรได้บ้างไปดูกันครับ
นี้ เก้า วัน เจ็ด คืนครบทั้งอิสตันบูลคาปาโดเกียอังการา
แบบจบในทริปเดียว
เริ่มวันแรกบินสบายๆด้วยสายการบิน Turkmenistan แวะเปลี่ยนเครื่องที่อาชกาบานถึงเมืองอิสตันบูลเมืองที่ตั้งอยู่บนสองทวีปทั้งเอเชียและยุโรปเชื่อมโลกตะวันออกและตะวันตกในเมืองเดียวกัน
วันที่สอง
ไปกันที่สุเหร่าสีน้ำเงินดูความสวยงามของโดมและกระเบื้องกว่า สองหมื่น ชิ้น
ต่อด้วยฮาเกียโซเฟียมหาวิหารอายุกว่าพันปี
ที่ผสมทั้งคริสต์และอิสลาม
พิเศษสุดๆ แวะคาเฟ่เซเว่นฮิล
จุดเช็คอินแห่งใหม่
แค่ทริปนี้ที่พาไปเลยนะครับ
ถ่าย story พร้อมให้หานกนางนวล
หรือจะจิบ drink ชิลๆกับวิวหลักล้าน
บ่ายไปต่อกันที่พระราชวังท็อปกาปิ อดีตพำนักสุลต่านก่อนปิดท้ายวันด้วยม้าไม้เมืองทรอยจากตำนานกรีกสุดดัง
ต่อมา
ผ่านเมืองเพอร์กามามแวะชมของดีอย่าง olive oil
ก่อนถึงเมืองปามุคคาเล่
และไฮไลท์ก็คือปราสาทปุยฝ้าย
หินปูนสีขาวมีน้ำพุร้อนธรรมชาติ
สวยอย่างก็เดินอยู่บนเมฆนะครับ
พร้อมชมเมืองโบราณรอบๆอย่างเฮราโพลิส
วันที่สี่
เที่ยวเมืองคอนยาบ้านเกิดการเต้นหมุนของนักบวชซูฟี
พิพิธภัณฑ์เมฟลาน่าก่อนมุ่งหน้าสู่แคปปาโดเกีย ดินแดนปล่องนางฟ้า
แล้ว location เหมือนยังอยู่กับบนอีกดาวเลย
วันที่ห้าไฮไลท์ของทริปเลยนะครับ ฟังดีๆตื่นเช้ามาดูบอลลูนหลายร้อยลูกลอยบนฟ้า โอ้โห
แค่คิดก็ฟินแล้วอะ
จะเลือกขึ้นบอลลูนเองก็ได้ชมความสวยงามของเมืองแคปปาโดเกีย
ซึ่งหาดูได้ยากมาก
หรือจะถ่ายรูปกับบอลลูนพร้อมรถวินเทจก็คือปังไม่แพ้กันเลยครับ
ถ่ายรูปจุดเช็คอินทั่วเมือง
ใส่ชุดเลิศๆถ่ายรูปกับวิวบอลลูนจึ้งๆ
ต่อได้เที่ยวเมืองเกลาเม่และไม่พลาดเมืองใต้
ที่ชาวโบราณสร้างไว้ซ่อนตัวลงไปใต้ดินลึกเกือบสิบชั้น
วันที่หก
พาเที่ยวอังการา
เมืองหลวงของตุรกี
ชมทะเลสาบเกอเล็กทูส
และสุสานอาตาเติร์กอนุสรณ์ผู้ก่อตั้งประเทศ
ก่อนแวะพักที่ซาฟานโบรูเมืองมรดกโลก
และพิเศษ แวะทะเลสาบโก
บรรยากาศป่าและน้ำใส feel ธรรมชาติฮิวใจสุดๆ
กลับสู่อิสตันบูลอีกครั้ง พาล่องเรือชมวิวบอสฟอรัสยุโรปกับเอเชียแบบชัด
ที่แบ่ง อิสระเดินเล่นตลาดสไปซ์
ซื้อ Turkish Delight ของฝากสุดฮิต
แล้วไปกันต่อที่ TAKSIM สแควร์
สัมผัสบรรยากาศเมืองสมัยใหม่นั่งรถรางสีแดงสุด iconic
วันท้ายๆก่อนกลับ แวะมัสยิดสุไลมานิเย ใหญ่โตตระการตา
เที่ยวย่านบาลาดเมืองบ้านหลากสีสัน
แล้วไปเช็คอินที่กาลาตาทาวเวอร์
ถ่ายรูปกับชีสเค้กเมนูคู่แลนด์มาร์คที่มาแล้วห้ามพลาด
ปิดทริปด้วยการช้อปปิ้งเพลินๆที่กาลาตาพอร์ตอิสตันบูล
ครบคุ้มจัดเต็มใครอยากไปตุรกีแบบไม่ต้องห่วงอะไรเลย
พิกัดหน้าโปรไฟล์เลยครับ
Kumka Tour